กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่17ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าจอมเวทอีกคนหนึ่งตัดภาพมาที่บ้านจุนเปที่ดูเหมือนปวดท้องอยู่จินโกกนั้นรีบไปดูอาการแล้วโคโยมิกับพระเอกก็บอกว่าจุนเปนั้นกินโมจิมากเกินไปจนทำให้ปวดท้องแล้วจุนเปก็ให้พระเอกนั้นใช้เวทมนต์รักษาแต่ว่ามันไม่มีไงแล้วตาแก่นั้นก็เอายาแก้โรคกระเพาะมาให้กินตัดภาพมาที่ฟีนิกซ์ที่นอนอยู่เมดูซ่าก็มาแล้วสังเกตไปเห็นคนที่เดินอยู่แล้วไอ้คนหัวทองนั้นก็สลบไปแล้วไวท์แมนก็โผล่มาซึ่งไอ้คนหัวทองนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่แล้วก็มีแฟนทอมโผล่มาชื่อว่ามันติคอตัดภาพมาที่ไอ้ผมทองที่ฟื้นจากความหิวตัดภาพมาที่ทั้ง3คนที่เดินตัดภาพมาที่ตาแก่ที่บอกว่ายาที่ให้จุนเปกินมันหมดอายุแล้วตัดภาพมาที่ไอ้หัวทองที่มากินไส้กรอกแล้วมันก็หยิบมายองเนสออกมาแล้วเอามาราดลงบนไส้กรอกตัดภาพมาที่กูนที่โผล่มาแล้วพระเอกก็มาแล้วก็แปลงร่างแล้วไอ้หัวทองก็มาขัดจังหวะซึ่งไอ้หัวทองก็บอกว่ามันเป็นของกินของฉันนะแล้วพระเอกนั้นก็จัดการกูนต่อรินโกะกับจุนเปก็ให้ไอหัวทองหนี
แล้วพระเอกก็เปลี่ยนเป็นธาตุดิน
แฟนทอมมันยิงไพ่มาแต่พระเอกของเรากันไว้ได้แล้วแฟนทอมมันก็ฉีดพิษไปในตัวพระเอกพระเอกก็กลับไปเป็นคนแล้วนี่ก็คือร่างคนของแฟนทอมดูเหมือนว่าจะเป็นหมอดูแล้วก็เดินจากไปโคโยมิกที่เห็นก็รีบไปทันทีตัดภาพไปที่ทั้ง3คนคุยกันตัดภาพไปที่เมดูซ่าคุยกับมันติคอแล้วฟีนิกซ์ก็โผล่มาตัดภาพไปที่ทั้ง3คนมากินโดนัทแล้วไอหัวทองก็กินกับมายองเนสเหมือนเดิมดูเหมือนว่าไอหัวทองจะชอบกินมายองเนสมากๆแล้วพอเจ้าของร้านลองกินก็อร่อยเฉยแล้วไอหัวทองก็ออกไปรินโกะก็จะไปด้วยแต่ก็มีโทรศัพท์จากโคโยมิกตัดภาพไปที่พระเอกที่อาการสาหัสแล้วจุนเปกับรินโกะก็มาตัดภาพไปที่ไอหัวทองที่เดินอยู่แล้วก็เจอกับหมอดูแล้วก็มานั่งดูดวงกันที่ใต้สะพานซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในตัวของหัวทองกำลังกัดกินชีวิตอยู่ตัดภาพมาที่การูด้าที่เมาอยู่พระเอกเลยรีบไปทันทีแต่ว่าอาการของพระเอกก็สุดหนักมากซึ่งทุกคนนั้นไม่ค่อยเต็มใจอยากให้พระเอกไปสักเท่าไหร่แต่พระเอกก็ไปอยู่ดีตัดภาพไปที่ไอหัวทองกับหมอดูตัดภาพไปที่พระเอกที่มาแล้วหมอดูก็จับคอไอหัวทองแล้วพระเอกก็จะแปลงร่างแต่พลังเวทไม่พอเนื่องจากพิษตัดภาพไปที่ไอหัวทองที่หาของอยู่
แล้วก็หาเจอ
ซึ่งมันก็คือแหวนเวทมนต์แล้วก็แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์บีทำให้เรารู้ชื่อของไอหัวทองคือริโตโคสุเกะตัดภาพไปที่ไวท์แมนที่รู้ว่าบีคือผู้ใช้เวทมนต์แห่งอดีตกาลตัดภาพไปที่บีที่สู้กับกูลแล้วก็เสกดาบออกมาแล้วพอจัดการเสร็จก็จะเห็นวงเวทหรือพลังเวทซึ่งนั่นก็คืออาหารนั่นเอง
แล้วก็ได้กินพลังเวทนั่นไป
แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างคาเมราซึ่งความสามารถของร่างนี้ก็คือหายตัวแล้วก็บีทมันก็โดนพิษเข้าบีทเลยเปลี่ยนเป็นร่างโลมาซึ่งความสามารถของร่างนี้คือการรักษาแล้วพระเอกนั้นก็หายจากพิษไปด้วยบีทก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างอินทรีแล้วก็จัดการกับแฟนทอมลงไปได้
ทีนี้เข้าจานหลักกันเลย Six ฟาลโคเซเบอร์สไตรค์ อ๋อ โก้
แล้วกินแฟนทอมเหมือนเดิม แล้วพระเอกกับบีทก็คุยกันทำให้เรารู้ว่าพระเอกไม่ต้องกินพลังเวทของแฟนทอมก็อยู่ได้ แล้วบีทก็บินจากไปโดยใช้ความสามารถของอินซี
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้หมดนะครับผม